สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ แลงนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ หลังหวยฮานอยหวยลาวออกเนาะครับเนาะ ครับผม หวยฮานอยมื้อนี้เนาะ หนุ่มโชคแตกคักแตกแน่พี่น้องเอ้ย แตกคักแตกแน่ แตก 3 ตัว 2 ตัวบนล่างนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่าแตกตัวใดแน่ครับผม ครับผม นอยแรกนอยเฉพาะกิจออก 273 42 พี่น้อง 273 มีบ่อยู่นี่ มีแต่ 42 เนาะพี่น้องเนาะ เข้าหนึ่งนอยแล้วนะ หนึ่งแผลแล้ว หนึ่งจืด หนึ่งนอยแล้วเนาะ 73 บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนอยกาชาดออก 463 30 463 มีบ่อยู่นี่ มี 63 93 ก็ถือว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเคยเว้าอยู่ตัวเดียวกัน 6 กับ 3 โอเค หนึ่งแผล 63 30 ก็มาเข้าอีกพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ 30 เข้าอีกพี่น้อง แต่อีกแผลหนึ่งจืดตรงๆ เลยนี่ 30 เนาะ ต่อไปนอยพิเศษออก 757 92 พี่น้อง 757 92 บ่มีเนาะ มีแต่ 29 นี่อยู่นี่เนาะ ป๊าด ได้คักพี่น้องเอ้ย 29 เข้าตรงๆ เลย นี่ 29 หนึ่งแผลจืด ต่อไปนอยปกติออก 222 21 บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าน 222 21 บ่มีผ่าน ต่อไปนอย VIP ออก 817 79 817 มีบ่นอยอยู่นี่ 817 บ่มีพี่น้อง มีแต่ 19 เนาะพี่น้องเนาะ 817 79 ต่อไป นี่ตัวมันคักพี่น้อง นอยสามัคคี สามตัวแตกตรงๆ เลยพี่น้อง นอยสามัคคีออกสามตัว 189 พี่น้อง นี่ เข้าตรงๆ เลย 189 นี่ ป๊าดโธ่ สี่เหลี่ยมให้ได้สามตัวตรง เห็นบ่นี่ สามตัวตรง วงให้สี่เหลี่ยม 189 อันนี้ก็ 189 พี่น้อง ป๊าด เข้า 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 แตกสามตัวตรงๆ เลยพี่น้อง จืดยาวๆ เลยเนาะ บัดนี้ล่าง 04 พี่น้อง มาเข้าอยู่นี่อีก 04 ตรงๆ พี่น้อง ป๊าดโธ่ แม่นคักแม่นแน่เป็นพี่น้องเอ้ย เอากระต่ามาใส่เอาโลดพี่น้อง ทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งเจาะทั้งจับคู่ ได้เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 89 ก็มาเข้าอีกพี่น้องนี่ นี่เข้าตรงๆ 89 89 นะครับ 89 ของต้นเด่นสุดเลย จืด ได้จืดคักดูเนาะนี่เนาะ 89 เพิ่นนี่ ป๊าดพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ เอานับกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง มันได้หลายได้โพดแท้พี่น้องเอ้ย ได้ซุนอยเลยเนาะ ได้น้อยได้แน่ 42 ก็ถืก 30 ก็ถืก 92 ก็ถืก 79 มีบ่ 17 บ่มี พี่มาได้อันพี่ ป๊าด หนึ่ง สอง สาม สี่ ป๊าด พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย บักหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอด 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 ครับผม ฮานอยแตกแล้วไปเบิ่งจับ ไปเบิ่งวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวจับคู่แตกแล้ว ตัวเจาะให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข้าหกแผลพี่น้อง เข้าหกแผลเด้อ อันนี้เด้อ หกแผล หกแผลเด้อ ตัวนี้ ตัววิ่งรูดเข้าหกแผลเด้อน้อง จวด นี่ บัดนี้ตัววิ่ง ตัววิ่งรูดนะ ตัวจับคู่เข้าหกแผลเด้อพี่น้อง เข้าหกแผล ได้หกแผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บัดนี้มาตัวจับคู่ จับคู่นอยแรกออก 273 42 บ่มีเนาะ นอยที่สองออก 463 30 ก็บ่มี นอยพิเศษออก 757 92 เข้าเก้าแผลหนึ่งพี่น้องนี่ วิ่งเก้ารูดเก้า ได้หนึ่งแผลเด้อ เขียนไว้ก่อน หนึ่งแผล จืด ต่อไป 222 221 เข้าหนึ่ง วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งก็เข้า นี่ ได้แผลที่สองนะพี่น้อง จืด ต่อไป 87 817 หนึ่งก็เข้า แปดก็เข้า ได้สองแต้ม แปดกับหนึ่ง ต่อไป 79 ได้เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้หนึ่งแต้ม เป็นหนึ่งแต้ม เก้า ต่อไป 189 พี่น้องเอ้ย เข้าหมด หนึ่ง สอง สาม ได้สามแต้มเลยนี่ สามตัวตรงเลย เข้าคักๆ พี่น้องเอ้ย สามแต้มเลย บัดนี้ 04 บ่เข้า ได้แปด มื้อนี้ได้แปดได้พี่น้องเด้อ วิ่งรูดได้แปดเนาะ แตกแปดเลย ได้แปดแต้ม เป็นวิ่งรูด ครับผม นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้เนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง แตกซุมื้อ เพจดังยังบ่แตกปานนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเพจดังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพจดังตายเรียบ บ่เข้าเลย ทั้งสาม ทั้งนอย ทั้งลาว อันนี้หนุ่มโชคแตกฮานอยนี่เป็นแชมป์แล้วพี่น้องเอ้ย 365 วัน แตก 360 วัน 5 วันบ่แตก <laughs> หลุดแค่ 5 วันเองหนุ่มโชคเนาะ เฮ็ดรีวิวไว้แล้ว ครับผม ไปเบิ่งลาวเนาะ เบิ่งฮานอยแล้วไปเบิ่งลาว ลาวมื้อนี้เฮาแตกวิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อ ลาววิ่งรูด ว่ามื้อนี้ออก 98 24 มีแต่ 93 24 มีแต่ 26 มีแต่ 04 เนาะ โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง ขอโทษหลายๆ แต่ว่าก็เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าอยู่เด้อ เข้าอยู่เด้อ เข้าอยู่ เข้าอยู่นี่ 98 เป็น 93 <laughs> บ่เอา เอาพี่ เด่นให้ 2 กับ 9 พี่น้อง เข้านะ สามตัว 2 ก็เข้านี่ วิ่ง 2 รูด 2 ก็เข้า หนึ่งแต้ม จืดนี่ วิ่ง 2 รูด 2 ก็เข้า ต่อไปเลขบน 24 ก็เข้าได้หนึ่งแต้ม วิ่งรูด วิ่ง 2 รูด 2 ต่อไป 98 ก็ได้ วิ่ง 9 รูด 9 ก็เข้านี่ ได้สามแต้มนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลาวแตกสามแต้มเลย วงให้ 2 9 2 โอ้ ได้ 4 พุ้นตัวนี่ 1 2 โอ้ 1 2 3 ได้ 3 แต้ม โอเค ลาวแตกเลย แตกวิ่งรูด 3 แต้มเลย มันพี่น้องนี่ แตกคือเด่น 2 ให้ก็แตก 2 บ่ เด่น 9 ให้ก็เข้า 9 แตก 9 คือว่าแตกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวแตก แต่ว่าจับคู่บ่แตก จับคู่แตกลาว เอ้ย แตกวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้อง สุดยอด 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 ลาวแม่พี่น้องแม่ เฮ้ย ส่ำนี้เอาก็ตามซะพี่น้อง ผมสะออนมาฮานอยพี่น้อง ป๊าด ฮานอยคักแน่พี่น้องเอ้ย แตก 3 ตัวตรงๆ เลยนี่ นี่ 3 ตัวตรงเข้าๆ เลยนี่ นี่ นี่ 89 189 เข้าตรงๆ ให้ 189 เลยพี่น้อง 189 นี่ 3 ตัวตรงเลย โอ้ย 109 กับ 189 ป๊าด พี่น้อง แจ๋ว โอเคครับผม พ้อกันแค่นี้นะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่คลิปฮานอย ติดตามฮานอยพี่น้องเด้อ ติดตามเข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้หนุ่มโชคแหน่ หนุ่มโชคบ่มีผู้ใดกดแชร์จักคนเลย มีแต่คนเข้ามาเอาเลข มีแต่คนมาเอาเลข ต่อไปสิบ่อันนี่อยู่ สิให้เข้ากลุ่มทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เป็นจั่งใดปู่ให้เนาะ แตกคักแตกแน่พี่น้อง ฮานอย สำนักอื่นตายเรียบพี่น้อง ฮานอย ลาวก็ตาย <laughs> แต่ของหนุ่มโชคแตก แตกทุกวัน ดูรีวิวทุกวันเลยนะ ไม่เชื่อไปดูในยูทูบช่องหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดจั่งใดก็ให้กำลังใจกันแหน่นะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์นำแหน่ เข้ามาแล้วก็แชร์ให้หนุ่มโชคจักผู้ละแชร์สองแชร์สามแชร์แหน่พี่น้อง ป๊าด เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดหวย ป๊าด มันบ่มีดอกผู้ใดสิแตกซุมื้อปานนี้พี่น้อง ฮานอยแตกทุกวันขนาดนี้ ขนาดเพจดังพี่น้อง เพจดังวันนี้หลุดอย่างแบบนั่นเลยนะพี่น้อง ไปดูเลย เดี๋ยวจะส่งให้ดูเพจดัง เพจดังตายเรียบ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะพี่น้องเนาะ พ้อกันมื้ออื่นคลิปฮานอย เอาฮานอยก็เข้าแล้ว บ่เอาแนวอื่น เอาแต่ฮานอยนี่ล่ะพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับ